สวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับ มันขึ้นรถอีกแล้วพี่น้อง เหลือบ่หลายแล้วครับนี่ เหลือประมาณ 3-4 ตันครับ เพิ่งเอาขึ้นรถครับนี่ ราคามันก็บ่ดีครับเดี๋ยวนี้ครับ ยิ่งเห็นมันหลายครับ ยิ่งเห็นมันเข้าลานเยอะครับนี่ ยิ่งกดราคาครับนี่ เมื่อวานเอาไปวัดแป้งครับ วัดแป้ง วัดเชื้อแป้งครับ 3 ลานครับ วัดไม่เท่ากันสักลานครับเนี่ย ลานแรกวัดได้ 18% ครับ 18% ให้เราแค่ 2 บาทครับ ลานแรก วิ่งไปลานที่ 2 ครับ วิ่งไปลานที่ 2 ได้ 16% ครับนี่ วิ่งไปลานที่ 2 ได้ 16% ให้แค่บาท 90 ครับ ไม่ขายครับ วิ่งหนีเลยเมื่อวานครับนี่ มันเต็มรถครับ มัน 7 ตันกว่าครับเมื่อวาน ไปลานที่ 3 พี่น้อง โอ้ โชคดีครับ วัดแป้งได้ 22% ครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมา 22% ได้ 2 บาท 20 ครับเมื่อวาน เกือบตายครับ ไปลานไหนก็บอกว่ามันลง มันลงครับเนี่ย ราคาดิ่งลงครับเนี่ย เพราะว่าน่าจะเอามันสำปะหลังออกจากลานไม่ทันครับ ตายครับแบบนี้ครับ จะมากดราคาชาวไร่ครับ ขนาดมันเกษตรศาสตร์นะพี่น้อง เกษตรศาสตร์ 50 วัดแป้งเป็นไปได้ไงครับ เหลือ 16% ครับ โอ้ ตายครับแบบนี้ครับ ดูครับ เกษตรศาสตร์ 50 ครับนี่ เมื่อวานแบกไป 7 ตัน 6 แบกไป 7 ตัน 6 ครับ เกือบ 8 ตันเมื่อวานครับ ได้เงินมา 14,000 ครับ ดูวันนี้จะได้เท่าไหร่ครับนี่ ตายเลยพี่น้องถ้าทำแบบนี้ครับ ฝนตกบ่อยครับดิแล้วก็มันเข้าร้านเยอะครับระบายไม่ทันแล้วก็กดราคาชาวไร่ครับ ไม่รู้ว่าแถวอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับเนี่ย กว่าจะได้ขายครับนี่ ต้นทุนเยอะครับมันสำปะหลัง เหลือไม่เยอะแล้วครับเหลือประมาณ 4-5 ตันครับนี่ ประมาณ4 ตันได้ครับนี่ แปลงนี้ครับ แปลงนี้3 ไร่น่าจะได้10 ตันครับนี่ 11-12 ตันน่าจะได้ครับนี่ แบบนี้ตายเลยครับ เสียเปรียบครับ ชาวไร่ที่อยู่ไกลโรงแป้งครับนี่ โรงแป้งโอ้ระยะทางเป็น100 กิโลครับกว่าจะถึงโรงแป้ง เราลงพาไปดู หัวมันสำปะหลังครับ ไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้ครับชาวไร่มันครับมีแต่โดนกดครับนี่ เอา เดี๋ยวจะไปขยับรถก่อนครับเดี๋ยวใส่โป๊ดีก่อน นะครับเดี๋ยวขยับรถให้เขาครับ วันนี้บรรยากาศดีไม่แดด ตอนปลูกราคา3 บาทพี่น้องเอ้ย ตอนขุดราคา2 บาท มาหยับเข้ามาครับ นี่ครับหัวมันสำปะหลัง หัวกำลังงามครับนี่ เดี๋ยวขยับรถก่อนครับแป๊บนึง ขยับรถมาแล้วครับนี่ โอ้ยังไม่เห็นมันเลยพี่น้อง นี่ครับหัวมันครับนี่ ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องแบกแล้วครับ ใช้รถยกอย่างเดียวครับนี่
สาเข้าไปรอให้ซื่อ
เยอะๆอยู่ครับ เกษตรศาสตร์50อันนี้ไม่ได้เกษตรศาสตร์ไม่ได้เนาะนี่เนาะ นี่ครับเกษตรศาสตร์50เป็นไปได้ครับวัดแป้ง 16% ครับโอ้ คนวัดแป้งกันแน่นอนดีวัน ธรรมดาครับของที่เราตั้งราคาไม่ได้ครับก็จะโดนกดแบบนี้ครับนี่ คนขายก็อยากได้ราคาดีครับคนซื้อก็อยากได้ถูกที่สุดครับ เป็นธรรมดา
ที่เราแม่ก่อน ตื่นหัว
ชาวไร่ครับโอ้ ตายครับแบบนี้ครับนี่ ยิ่งเห็นมันเข้าร้านเยอะก็ยิ่งกดราคา เอา ว่ากันไปพี่น้องเดี๋ยวยกมันช่วย คนงานนะครับสัก แป๊บครับเนี่ยเอา พูดให้ฟังครับว่าเป็นไงครับการขายมันสำปะหลังการขุดมันสำปะหลัง บ้านเราครับก็นี่แหละแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ถึงหน้าข้าวก็ทำข้าวครับมันสำปะหลังก็ทำหน้าอ้อยก็เล่นอ้อยครับเนี่ย ไม่มีใครมาดูแลครับราคามันนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามีคนดูแลราคามันน่าจะดีกว่านี้ครับนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube หนุ่ม Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ